สวัสดีทุกท่านนะครับ อีกคลิปหนึงครับผมมื้อนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 1 กันยายน 2567 นะครับรีวิวพร้อมกัน 2 เครื่อง นะครับผมมื้อนี้จะเป็น Yamaha นะครับตัวล่างนี่จะเป็น Yamaha PSR E4 เอาประมาณ E353 นะครับตัวนี้เป็น E353 มีจังหวะในเครื่องนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเล่นได้ทีละหนึ่งจังหวะเดี๋ยวคุณยังสามารถสาธิตว่าเล่นทีละหนึ่งจังหวะโหลดจังไดนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์นะครับเพราะว่ามันอยู่ในเครื่อง ตัวนี้ส่งไปที่คุณชัยศรีนะครับคุณชัยศรีคุมคำนะครับผมขออภัยครับคุณชัยศรีขุมคำนะครับอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนนะครับอยู่ที่น้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเครื่องนี้ส่งไปอุบลราชธานีนะครับเครื่องล่าง แล้วก็เครื่องบนนะครับ ตัวนี้หลายๆท่านหูจักดีอยู่แล้วคีย์บอร์ดสายแห่นะครับผมใน ตระกูลของ Casio นะครับ Casio SA35 นะครับ ตัวนี้ส่งไปที่ท่านผู้ช่วยนะครับท่านผู้ช่วยกิติศักดิ์นะครับอยู่ที่ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เองนะครับท่านผู้ช่วยเกียรติศักดิ์ นะครับเกียรติศักดิ์อยู่ที่ ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเอารีวิวนะครับแถมหนังสือโน้ตทั้งสองคนนะครับทั้งทุกเครื่องนะครับที่ซื้อจากครูเที่ยงนะครับแถมหนังสือนี้ไปพร้อม เดี๋ยวมาทดสอบอีกก่อน นะครับผมตัวนี้ดังปกตินะครับทดสอบริมให้เบิ้ง ตัวนี้เปลี่ยนเสียงอยู่หมองนี้เด้อครับอันนี้ volume ปรับดังเบาอยู่นี่ครับกดขึ้นกดลงครับ ถ้าเป็นเปลี่ยนเสียงก็จะอยู่ในกลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มนะครับ เนี่ยถ้าเราในกลุ่มมันก็จะวนไปเลย ถ้าเป็นเสียงสายแห่สิอยู่อันที่สองนี่ครับ วิน ซีน นะครับอันนี้นะ หลักๆสิอยู่นี่นะครับ เอานะครับผมที่นี่ <laughs> ตัวนี้มารีวิวตัวล่างนะครับตัวล่างก็คือYamaha PSR E4 E353 นะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันก็คือตรงนี้คล้ายๆกันกับ ตัวรุ่น C นะครับ 433 C C 453 คือกัน อันนี้ควบคุมกลองนะครับ และกับปุ่มที่จะได้ใส่ดูก็คือฟังก์ชันนะครับตัวนี้ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเลื่อนมาครับ ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันปุ่มนี้นะครับอันนี้ demo นะครับฟังก์ชันอยู่ปุ่มนี้ ฟังก์ชันนี่ใส่อย่างใส่ในการโหลดจังหวะนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เล่นได้ทีละหนึ่งจังหวะตอนนี้คุณยังโหลดเล่นกลองยาวอยู่นะครับเล่นกลองยาวอยู่เนี่ย นะครับ ทีนี้ฟังนี่ก็บ่ได้ใส่นะครับฟังนี้บ่ได้ใส่แล้วก็ฟังนี้ก็จะอยู่ที่เปลี่ยนเสียงอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนจังหวะอยู่ข้างล่าง นะครับเปลี่ยนเสียงอยู่ตรงนี้เปลี่ยนจังหวะตรงนี้ ที่นี่ครูเที่ยงที่บอกวิธีการนะครับวิธีการโหลดนะครับเสียงครูเที่ยงเอามาแต่งไว้นี่นะครับนี่มันจะเป็นต้องกดปุ่มนี้ก่อนครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Regis Memory นะครับ หรือว่าปุ่มแบ่งนั่นแหละครับกดปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่าเขาสิเล่นอะไรครับ1 2 3 นะครับ save ไว้ คุณได้ save ไว้ทั้งหมด3แถวนะครับมันจะได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ9 9 9 9 1 2 3 4 5 6 9 1 2 3เนี่ยคุณเที่ยง save เป็นจังหวะซ่า ประมาณ70นะครับเนี่ยทั้งเบิดทั้ง3อันเลยครับ เนี่ย เอาไว้เพื่อ เล่นจังหวะซ่าครับเช่นอะไรบ้างโบเลโรนะครับโบเลโรหรือว่าจังหวะที่เราเช่นช้าๆให้ใส่ตัวเทิงกับก้อนสีกดเขากดตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยกดโหลดโนเนี่ยนะครับเขากดปั๊บเนี่ย นะครับ ที่นี่เท้าปุ๊บแถวที่2 4 5 6มันจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งความเร็วขึ้นมาแต่ว่าจังหวะเก่านะครับ ไหนบ้างครับมันสิเสียงมันก็สิ จังหวะก็สิหันขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนี่ย คือถ้าสิเล่น110มันจะอยู่แถวที่2 4 5 6จังหวะมันสิบ่กระโดดนะ เปลี่ยนเสียงตรงนี้นะครับ คุณอย่างแต่งไว้3เสียงนะครับความเร็วละ3เสียง ถ้าให้เร็วกว่าหันสิอยู่แถวล่างครับ7 8 9กดปั๊บ7มันจะเร็วครับ8 9แล้วครับเอาง่ายๆคือความเร็วเนี่ยคุณอย่างแบ่งไว้70 110 135 3แถวนะครับแถวที่1 1 2 3ที่เป็น70แถวที่2จะเป็น110แถวที่3 7 8 9จะเป็น135เอาไว้ตามจังหวะความเร็วนะครับถ้าสามช่าหรือว่าหมอลำเร็วๆก็ใส่7 8 9ก่อนที่จะเลือกเขาต้องกด regis ก่อนนะครับนี่ regis ก็กดปุ่มนี้ก่อนแล้วค่อยเลือกเสียง ถ้าเล่นซ่าเดี๋ยวคุณจะโหลดโบริโลถ้าเขาสิโหลดโบริโลนะครับจังหวะอะไรก็ช่างเรากดฟังก์ชันครับ ซาซานะครับกดฟังก์ชัน นี่ตอนนี้มันจะอยู่ที่สไตล์นะครับเนี่ยมันจะขึ้นสไตล์ เดี๋ยวเนี่ยถ้าเท้ากดครับมันจะไปเรื่อยๆครับมันจะยับไปเรื่อยๆนะครับท่านไม่ต้องไปกลัวนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะหายนะครับกดไปเรื่อยๆครับ หาคำว่าสไตล์ regis นะหมุนไปเรื่อยๆมันจะอยู่ฟังก์ชันที่ เดี๋ยวได้ครับ นี่ครับเบิ้งตัวเลขตรงนี้นะครับตัวเลขตัวนี้ มันจะอยู่ฟังก์ชันที่ประมาณ ฟังก์ชันที่8นะครับ008นะครับกดฟังก์ชันไปเลยหา008แล้วถ้าจะเจอจังหวะนะครับท่านก็เลื่อนหาครับเช่นจะเอาโบริโลมาครับนี่คุณยังจะเอาจังหวะโบริโลนี่ เจอแล้วเจอจังหวะโบริโลปุ๊บกดเลข0ครับ เนี่ยเคยถามว่าโหลดโอเคไหมกระโดดโอเคเข้ากด yes ครับ โหลดเนี่ยตอนนี้กำลังโหลดครับ โหลดปั๊บ ที่นี่เขาจะใส่แถวเทิงทั้งเบิดในการเล่นเพราะว่าหรือจะเอาเสียงอื่นเท่ากับมากด voice แล้วก็เปลี่ยนเสียงได้ นะครับเพราะว่าตอนนี้เสียงนี้กูเที่ยงแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะเขาผิดเรียบร้อยครับผมที่นี่กลับมากดที่ สไตล์แน่เห็นไหมครับเล่นเบิ้งครับ เดี๋ยว กด regis ก่อนเราไปปุ่มที่1ก่อน ไหนว่าครับจังหวะมันจะซ่านะครับผม นี่เล่นได้แล้วครับโบเลโรครับเปลี่ยนเสียงเบิ้งกดแล้วก็ เปลี่ยนเสียง นะครับเล่นได้สบายครับ นะครับโซโล่ใส่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราจะกลับมาจังหวะเดิมเขากดโซโล่2เถื่อมันจะกลับมาหม่องเก่านะครับที่นี่เขาสิโหลดจังหวะเร็วล่ะ ฟังก์ชันเหมือนเดิมครับนี่มันอยู่สไตล์ regis อยู่แล้วนะครับตอนนี้เขาก็ กดเลื่อนไปหาเอาคำว่าจะเอาเป็นหมอลำแล้วกันนะครับคุณอยากจะเอาเป็นหมอลำแล้วกัน จังหวะหมอลำนะครับ นี่หมอลำเจอแล้วครับ เขาก็กดเลข0แล้วก็กดถามว่าโหลดโอเคเขากด yes ครับ นะโหลดก็ใช้เวลามันจะ4-5 วินะครับ ถ้าจังหวะเร็วเขาสิใส่ ถ้าเขาฝึกใหม่ๆเขาใส่ตัวบนนะครับใช้1 2 3นะครับมันจะซ่านะครับนี่มาแล้วครับเรียบร้อยครับ แล้วกด regis ดูครับเลข1นี่มันจะซ่า ดังบอกเขากับพ่อนเสียงเลยครับ หรือเขาเสียเร็วนะครับหรือเขาจะมาตั้งเสียงดังกองดังเกินไปเขาก็มาฟังก์ชันครับ แล้วก็มาฟังก์ชันแล้วก็เลื่อนไปหาตรงคำว่า volume นะครับ สไตล์ volume นะครับ มันจะอยู่ที่001นะครับเดี๋ยวคุณยังกดเลยนะครับ001นะครับ เนี่ยสไตล์ volume เนี่ยครับเขากับพอดลงครับมันแห้งเขากับพอดลงเหลือจาก080ก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้เขาสามารถปรับได้ครับผมปรับได้ความดังเบานะครับเขาลดดังแห้งเขากับพอลงอีกครับ เอาให้มันพอดีนะครับเอาเสียงกลองให้พอดีนะครับไม่แรงจนเกินไปนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับผมที่คุณเดียงเห็นให้เบิ่งเนาะ เอาก็ลองไปเลยนะครับ หรือว่าสิเอาจังหวะเร็วๆกับเขากดปุ๊บไป7เลยครับ ก็สิประมาณนี้นะครับความเร็วความดังของแต่ละจังหวะก็สิบ่ซ้ำกันนะครับเขาก็ปรับเอา นะครับปรับของที่กูเทียงบอกว่าหันนะฟังก์ชันแล้วก็ เวลาฟังก์ชันมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับกดฟังก์ชันเนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับมันจะวนไปเรื่อยๆนะแต่ฟังก์ชันที่ใช้โหลดก็คือ008นะครับเขาเบิ่งเลขตัวนี้ให้มันไปที่008แล้วก็เลือกจังหวะแล้วก็กด0แล้วก็กด yes ครับแค่นี้เองนะครับอันนี้ถ้าจะปรับความดังของกลองก็ มาที่001นะครับ style volume นะครับเพื่อติดตั้งไว้กลางๆเนาะประมาณนี้ นะครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ2เครื่องนี้นะครับจะส่งไปให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเช็คปุ่มให้เพิ่นก่อนนะครับวิธีเข้าสิเปลี่ยนไปเสียงเปียโนนะครับ รุ่นนี้เรากดตรงนี้เลยนะครับ เรากดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเช็คเขากดเสียงเปียโนเขากดตัวนี้แล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเสียงเปียโนนะครับเท้าสี่เหลี่ยมเขากะกดตรงนี้ เลือก ไปออร์แกนเลยครับปั๊บ กีตาร์ 9ขอให้กดปุ่มนี้ก่อนนะครับมันจะเลือกเสียงได้เลยครับช้าปานกลางเร็วนะครับก็ยังเห็นไว้แถวละหนึ่งความเร็วนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายครับ